เอ้า
เอ้า
สั่งมาแล้วสามอัน
อันนี้อร่อย
จะเป็นของเราแล้วสินะ
เดี๋ยวเขาว่า
ตลอด
กูหนาว
อย่า สั่งตัวนี้ไป เนี่ยเนี่ยสังคมเรา
อันนี้อะไรครับ
ฟิล์ม
นี่อันนี้อร่อย
อันนี้เป็นมัชเมลโล่ข้างในเป็นไอศครีมอร่อยใช่ใช่ต้องกินอร่อย
เราสั่งตัวนี้ เราสั่งตัวนี้
เอางั้นกูเปลี่ยน
ไอติมปิ้งไอติมปิ้ง
กูเปลี่ยน
ไอติมปิ้ง
เรามาแล้วเราเห็นอยู่น่ะพวกพวกอยู่น่ะ
กูเปลี่ยนได้ปะ
ว่าได้
จบ
เม็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ย มันต้องด่า
ออฟเมื่อเบิ่งดูดิโอเคมึงกินก็ยังอาหารเม็ดเลยล่ะ
บะแมนมันเป็น signature มันหรอก้
โอ ยังโอ
มากันลอง
้ อ้าวเกิดมาบ่ให้ซะด้วย
ว้าว
ชิมนี่กันเลยนะ
ผมบอก
อุ้ย แซ่บวะ เอามือเอานานหน่อยเด้อ
มามามา กินกัน
แซ่บวะ
กินกันก็ได้มา
แซ่บวะเพื่อนแซ่บวะ
ไอติมบ่นี่หรือเพียงนี่
อืม ไอติมเม็ด
ไอติมเม็ดมาแล้วครับครั้งแรกครับไอติมอัดเม็ดนะครับ
ไอติมอัดเม็ดไอติมอัดเม็ด
นี่ของกูโฟนไฟแบบนี้ครับ
โอ้ต้องเคี้ยวมันแตกๆนะ
อืม
ได้ดีได้ดีเลย
อร่อยมาก มันเป็นไม่แบบนี้ใช่ไหมแต่มันไม่แตกในปากแบบบ้านเรา มันจะเป็นอัดแน่นเป็นไอศกรีมอัดเม็ดเล็กๆอร่อยมาก
เต็ม เต็มสิบให้เท่าไหร่
เอา
ให้ยี่สิบ
เอาตรงไหมเอาตรงไหม
ว่า
ไม่อร่อย
เบอร์
ไอติมผมนะครับนี่คือไอติมผมนะครับ ไอติมผมนะครับไอติมผมนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับโอ้โห เป็นควันออกเลยครับ
ควัน
เป็นควันออกเลยครับมาแล้ว
อ่ะ วิถียูทูบเบอร์ไป
เป็นแต่เป็นแต่กินยากครับวะ กูว่าหนาเปลี่ยนเลย เป็นแต่กินยากก็มูครับ
อ๋อให้ให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เงินกับเพื่อนผมเลยครับ
อ่ะ
เอ้า
กินต่อหน้าเขาเลย
ไอ้เจี๊ยบเลยไอ้เจี๊ยบเอาอย่างบอกแล้วไหม
กินต่อหน้าเลย
กินต่อหน้าเขาเลย
หนึ่ง วันหนึ่งเขาทำเลยนะ
하나 둘 셋
ฮานาตู้เซ็ต
เอ๊ะ
เอ้าขนาดนี้ไม่เก็บมุกแล้ววะ
เขา
ไปแล้ว
ไอติมไอติมเหรอนี่
ไปมึง
ข้างในจะ เป็นข้างนอกจะเป็นมัชเมลโล่ค่ะ
How much?
ข้างในจะเป็นไอศครีม
อุ้ย นุ่มวะ
Sixty
มันต้องกัดต้องกัดให้ถึงข้างในเลยค่ะ
เหรอ
ที่เขาสั่นไว้มาเลย
กัดใช่ทานคู่กัน
หกหมื่นเหรอ
มันจะตัดอ่ามันจะหนุบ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 แล้วก็ไปตัด
อืม
ฟรี
หวานไอศครีม
แซ่บวะ
ไอพี่เขาถามกี่บาทครับ
แซ่บแซ่บ กินให้มันหอดข้างใน อารมณ์ YouTube นะอารมณ์ YouTube
เฮ้ยรสชาติดีให้ได้เลย
เฮ้ยอารมณ์ YouTube เนาะ
อืม
อืมทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นไอติมเหมือนกับบ้านเรานะ รสชาติและ มันมันแปลกมากเลยรสชาติอร่อยบอกบอกให้ทุกคนต้องต้องมากินนะฮะอยู่นี่เลยที่ปูซาน
ได้ได้ได้
หมู่บ้านชายน้อยอร่อยมาก
บ้านเจ้าชายน้อย
เจ้าชายน้อยนะครับดูนี่
หมู่บ้านชายน้อยเป็นยังไง
นี่คือว่าใจน้อยนะฮะ
ไป แซ่บปะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ให้แปดเก้า
แปดเก้า
ถ้าแบบไม่เอา YouTube
ฮะ สอง ไปมึงสิมึงขางซ้ายกูกัดขางขวาบอกออมกัด
สู้
มึงมึงต้องกินให้มันหอดอันนี้เลย กินให้มันหอดไหมมึงก็หอดจังหน่อยกินไปอีก กินไปอีก
ก็แบบ
กินไปอีกมันมันกินแต่นะมันจะมาแซ่บ
ยังไม่โดนไอติม
โอ้ยกลืนจนเบิดแล้ว กินมันถือไอติม โอ้ย
อันนี้ยูทูบเบอร์สายสายแบบเนิบๆไป
คือคนหวยแต่เนาะ คนหวยการกัดแต่เนาะ
ไม่อร่อยครับ
เอา
จบ เอาต้องซื่อสัตย์มี อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอก
ไม่อร่อยครับ
ชิบหายแล้ว
ไม่อร่อยเลยครับ
ต้องแก้ข้าวให้
ชิบหายแล้ว
แต่ก็บอกกูพูดไทยได้
อารมณ์ YouTube
เฮ้ยสุดยอดเลยครับต้องมาชมกับตัวครับก็มาเห็นกับตานะครับโอ้โหดูดิ
อารมณ์คนธรรมดา
โอ้น่ากินจังเลย
เขาสั่ง spicy spicy เลยนะ
เออ
ว้าว
ไอ้บอเอาเด้อ
กิน
ผมมากินกินกินแล้วหนาว คนลุกเลย
ไม่ได้
นี่ไอ้กินอะไรนี่ไอ้กินอะไรนี่
ดูครับคุณดูฮะคุณดู
ให้บายบายบายกับออมกินเลย
ไม่เนี่ยจะเลี้ยงเลยเนี่ย คุณดี
ว้าว
ไปห้าพันอ๋อ หนึ่งสอง
ขออีกอันหนึง
อ๋อ อ๋อ โอ้ได้กำไรได้กำไรด้วย
โทษทีครับน้อง โทษทีนะครับน้อง
เออว่ะอันนี้แบงค์พัน ดูครับทุกคน มันต้องเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตตัวรอด
ไม่มึงไม่ไม่นับไงหน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่คืออารมณ์ของยูทูบเบอร์
โอเค
อืม
ที่จะสอน
อืม
คนทางบ้านในการอ่า ทางอ้อมไง ให้เขารู้จักนับเงินด้วยเวลามาเที่ยว
อืม
อ่าสุดยอดครับโอ้สรุปได้ดีมากเลย
นี่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ครับ
เอ้า
อ่ามา อันนี้เป็นเป็นเนื้อหรืออะไร
ไก่ไก่
ไก่ chicken chicken ใช่แหละ chicken ใช่แหละ
เอ้ามาปาก
chicken
Chicken จระเข้
ไก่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 
ไอ้เรามาปากเลยวะ
เอาชิม
กูไม่เอานะ
yes thank you.
ชิมก่อนเลย
ระวังร้อนเป่าก่อน
มานี่ มานี่
อืมอร่อย อร่อย
เออแสดงคนนี้จริงใจ
เออ
อร่อยมาก
เต็มสิบ
เอาเล่นเนาะ
คะแนนรอบอร่อยมากเต็มสิบให้ยี่สิบ
ไอ้ขอไอ้ขอเป็น
เฮ้ย
ไม่ร้อนเหรอ
กรรมการ
คะแนนรอบมาอร่อยมาก
บอกว่า กูขนลุก
อะดมดมก่อนเอาแค่ดม
ดูดิ โด่งโด่งมาเลยขนลุก อาหารเครื่องเทศกับน้ำหนาวนี่คนเข้ามา
มันเป็นซอสบาร์บีคิว
อืม
อร่อยมากร้านนี้
เออทำพอกอยู
อันนี้แบบจ่ริงใจ
จริงใจปะ
อืมจริงใจ ถูกปากคนไทยแน่นอน
อืม
ไป
ไป
แล้ว ไป ของเด็ด เอาไปเอาไปฝั่งนู้น
เอามันเปลี่ยนไปเข้า เฮ้ยรถมาแล้วไปวะ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
เออทำไมไม่มาสักทีวะ
มันจะมารอบวันทูวันทูข้อวันทูข้อแพ็กเกจจะเด่นขึ้นแล้วก็เรื่องแตกต่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตายเอาตาย
เอาวันทูวันทูข้อวันทูข้อแพ็ก
ว้าว
จริงไหมจริงไหม
เกจจะเด่นขึ้นแล้วก็เรื่องแตกต่าง ตากล้องเอาไว้
มาดู
ฮะ
มากี่วันแล้ว
มาสามวันแล้ว
อ่ะอ้าววัน
เอาอีกเหรอ เอามากี่วันแล้วเนี่ย
มาประวัน
วัน
วันทูวัน
ทู ข้อ วันทูข้อวันทูข้อมันเก่งเก่งกันแล้วก็แตกต่างเฮ้ยก็แต่กันก็จริงจริงจริงโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ไป ทำสดา
ค่ะ
เอ้าเขาจะกลับมาไหนนี่
เฮ้ยเยับยับยับค่ะค่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะค่ะพวกมือคาประตูอยู่
เอ้าเขาจะกลับมาไหนนี่
ประมาณวันทูวันทูข้อไปก็เก่งแต่ก็เล่นแท็กมันแล้วก็เริ่มแตกต่างเยอะ
โอ้ย
โอ้โห
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เอ้าทำไมเราต้องขึ้น
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ สามีดา
บ๊ายบายครับพี่ยิ้มเจอกันครับ ครับ
ค้างมันจะนี้
โอ้
นี่ต้องเตรียมไปเลยเนี่ยไอ้นู่นน่ะ
เป็นไรครับ ทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
ตื่น ก็อยากโชว์ว่ามันของ
แข็งแรง
คนจริงขนาดไหน
มันแข็งแรงขนาดไหนมันต้องย่าง
ไปแล้ว เฮ้ย
อย่าเซลเดี๋ยวอย่าเซล
ตกใจด้วยเลย
เนาะ
มิตรเบียนมิตรเบียนมิตรเบียนตกมาแล้วก็
<laughs>
Market เลย
Lotte Outlet
Lotte Outlet
yes
นะครับก็เป็นย่านช้อปปิ้ง
อ
นะครับ ขืองเมืองปูซาน
อ อือ
อ่านะครับ ตอนนี้เราใช้เวลามาหนึ่งชั่วโมงกว่า
ครับ
ถึงปูซานแล้ว
จะอ้วกแล้ว
คิดว่าจะช้อปปิ้งอะไรกันครับวันนี้
อันนี้เป็นอะไร
เมารถ ครับ
เมารถครับ
เขาขับเป็นแบบอย่างกับอยู่คลื่นสึนามิ
อ๋อขับสนุกเหรอ
เออขับอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
ไอตัวนี้มันท้าทายความหนาวหน่อยนะตัวนี้
เอ้ย ทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวล่ะครับ
ผมมันจะให้ทุกคนรู้ว่าผมแข็งแกร่งขนาดไหน
ไหนไหนใส่รองจอนเปล่า ไม่มีด้วย
โคเทครับ
นี่โชว์รอยสักซะด้วย
ผมผมชื่นชมเขามาก ผมชื่นชมเขามากเขาเก่งมากเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ยังมีหลังคาคลุมอยู่นิดหน่อย
อ่า
เดี๋ยวจะพาออกไปเอา
เฮ้ย